สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel จี เอ็ม โฟร์ ที เอช นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนทุกท่านให้เปิดเกม Dragonica อ่าให้ได้กันนะครับ ซึ่งคุณจะต้องมีตัว Server File Server สองจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ หรือว่าเป็นของ New Sega นั่นเอง Drago Sega นั่นแหละนะครับ เป็น New Origin นะครับ Patch New Origin ซึ่ง Dragonica เป็นเกมที่เปิดง่ายมากนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่จะต้องทำไม่สิ อย่างแรกที่จะต้องมีนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้นะครับ Microsoft เอส คิว แอล Server สองพันแปด อาร์ สอง นะครับ ซึ่งวิธีการลงก็มีอยู่ในคลิปในคลังคลิปของ YouTube Channel เรานั้นนะครับนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า เราจะ add ฐานข้อมูลนะครับ เพิ่มฐานข้อมูลเข้าไปนะครับ อ่า อยู่ไหนว่า อืม นี่ครับ อยู่ในโฟลเดอร์ ดี บี นะครับ ทำตามเลยนะครับ กดโอเค แล้วก็กด execute นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ กับ Database ที่เหลือนะครับ ลงที่ไว้ครับ ขออภัย ผมจะพยายามไม่ตัดต่อวิดีโอนะครับ เผื่อ บางท่านจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้าผมตัดให้มันย่อสั้นๆนะครับ ผมทำให้แบบให้ท่านดูแบบ ถึงน้ำถึงเนื้อกันเลยครับ แบบเรียลเลย ต้องขออภัยกับไมค์ด้วยนะครับ ที่มันช็อตดังจืดจืดจืดนะครับ ก็ขออดทนฟังหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไมค์ครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ อีกสอง Database โอเคครับ นี่ก็อันสุดท้ายนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งฐานข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ dr second dr สองนะครับ underscore site config นะครับ ไปที่ table นะครับ แล้วก็ดูที่ site server นะครับ แล้วก็ edit top ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยให้เราเปลี่ยน ไอ พี ที่เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนเป็น ไอ พี เครื่องของเรานะครับ โอเค เปลี่ยนตรงนี้แล้วก็น่าจะตรงนี้อีกอันนึง ใช่ครับ เปลี่ยนตรงนี้ด้วยครับ นะครับ เปลี่ยน ไอ พี ที่เป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ นี่เปลี่ยนให้หมดเลยครับ แต่ว่าใครจะทดสอบหรือว่าเล่นออฟไลน์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นสิ้นนะครับ โอเคครับ หุบไปก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตัว server file นะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ จี ซี อ่า เปิดไฟล์ dbconfig ขึ้นมาครับ แล้วก็ตรง addr name id password นะครับ ตรง addr ให้เราใส่ชื่อคอมพิวเตอร์ตามด้วย เอส คิว แอล Express นะครับ ส่วนรหัส เอส คิว แอล Server ก็ เอส เอ หนึ่งสามสี่หก ตามที่ตั้งในขั้นตอน ตามที่ตั้งในขณะที่ติดตั้ง Microsoft เอส คิว แอล Server สองพันแปด นะครับ โอเค ปิดไปก่อนนะครับ มาดูที่ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ตรงนี้นะครับ password นะครับ ไอ ดี กับ password ให้ใส่เป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ จะได้เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ต่อไปก็ไม่มีอะไร แล้วก็กลับไปครับ มาดูที่โฟลเดอร์ patch นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ config แล้วครับ แล้วเราก็ไปนั่งดูเลยครับว่าเราต้องเปลี่ยนไฟล์ไหนบ้างนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะ โอเคครับ ไฟล์ content underscore db underscore config ini นะครับ ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมครับ addr name id password sa หนึ่งสามสี่หก เปลี่ยนให้ครบนะครับ อ่า ต่อไปก็ gmdb config เหมือนเดิมครับ แก้ไขให้เหมือนเดิม แล้วก็ immigration db ก็แก้ไขให้เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ log db เหมือนเหมือนเดิมครับ ไอที่มัน underscore db ให้เรามาแก้ไขมันให้หมดนะครับ อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นวิธีการรันเซิร์ฟเวอร์ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก่อนอื่นก็ดับเบิลคลิกที่ one bat ก่อนนะครับ อ่ะ กด del ไปก่อน เพื่อที่จะลบ log file นะครับ เพื่อที่จะเคลียร์โฟลเดอร์ของเรา หรือว่าประหยัดพื้นที่นั่นเองนะครับ ไฟล์ del นะครับ ไม่เกี่ยวกับการรันเซิร์ฟนะครับ ไฟล์ del โอเคครับ เรารัน เอ็ม เอ็ม ซี อยู่นะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งนะครับ รอไปครับ อ่ะ ผมปิดไปก่อน อ่ะ ลองรันใหม่ครับ ลองรันใหม่ อ่ะ แล้วก็รันตัวที่สองพร้อมกันเลยก็ได้ครับ นะครับ ก็คือจะมีสองตัวนะครับ เป็น อ่า เอส เอ็ม ซี กับ อ่า เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ สองตัวที่ต้องรัน อ่า ครั้งแรกนะครับ แล้วก็รอ รอ รอก่อนนะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ อ่าครับ ในขณะที่รันมันจะขึ้น พี จี เอ็ม เอ็ม ซี Manager Load Patch File List อ่า เจ็ดห้าสี่ time สามเจ็ดสี่แปดสอง อะไรที่เป็นตัวแดงๆ แสดงว่ามันผ่านนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้ามันเหมือนของเรานะครับ อ่า sync proceed end โอเค email ต่อไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่สามนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ error นี้นะครับ เราจะทำให้มันเชื่อมต่อกับ immigration เองนะครับ อ่า ดับเบิลคลิกที่สามแบตใส่หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่ง ที่เราตั้งไว้ เออ แป๊บหนึ่งครับ เปิดหลายอันเกิน หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็กด connect ครับ ปึ๊บ อ่า พอกด connect เสร็จแล้วนะครับ เราจะมารัน immi อ่า immigration กันนะครับ อ่า นี่ครับ immigration ติ๊กข้างหน้านะครับ เลือก on แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอนะครับไหนฮะ immigration server success นะครับ ก็คือเชื่อมต่อ server immigration อะไรนะ immigration im อะไรสักอย่างครับ ช่างมัน โอเคครับ ถ้าเรารันเสร็จแล้ว จากสีแดงจะกลายเป็นสีขาวนะครับ ต่อไปให้เรารัน login จี เอ็ม server log content อ่า public sector นะครับ รันพร้อมกันได้เลยนะครับ กด on แต่ว่าถ้าใครมีแรมตั้งแต่ สิบ จิกขึ้นไปนะครับ สามารถกด อ่า เรียงนะติ๊กมาให้หมด แล้วก็กด on แล้วก็โอเคทีเดียวได้เลยครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าแรมผมกระจอกนะครับ มีเพียงแค่หกจิกก็จะทำโดยระมัดระวังนะครับ สำหรับคนที่มีแรมน้อยก็ทำตามผมนะครับ รันทีละตัวทีละตัวทีละตัวไปนะครับ ก็หลังจากที่รัน immigration นะครับ เราจะสามารถรันตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ รันตัวไหนก่อนก็ได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งรัน map นะครับ map นี่เอาไว้รันทีหลังนะครับ โอเค รอ รอให้มันเป็นสีขาวก่อนนะครับ อ่า เป็นสีขาวแล้วนะครับ Public อ่า Center นะครับ ต่อไปเราก็จะมารัน Center ของ Channel นะครับ แล้วก็ Switch นะครับ แล้วก็มาล่างสุดนะครับ Expedition Center Switch นะครับ แล้วก็ Map นะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลย อย่าลืมนะครับ Center Switch แล้วก็ข้างล่างสุด สาม ตัว Center Switch Map นะครับ โอเค แล้วก็รันเลยครับ ตอนนี้คอมผมก็เริ่มอืดแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็รอดูครับว่าตัวไหนเป็นสีขาวบ้างนะครับ เราสามารถเลือกเปิดแมป ได้นะครับว่า แมปไม่ครบอะไรอย่างนี้นะครับ ทำได้เช่นกัน โอเคครับ หลังจากที่รันเสร็จแล้วก็มารันแมปกันครับ ผมจะรันทีละสอง ทีละสามแมปนะครับ โอเคครับ รอต่อไปนะครับ รอต่อไป อ่า ถ้าแมป เสร็จมันจะขึ้น อ่า map server start นะครับ ก็รอให้มันเป็นสีขาวเหมือนเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รันทีละสามนะครับ ส่วนใครอ่าแรมเยอะก็รันทีเดียวไม่หมดเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับสำหรับการรันเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ หลังจากที่ รัน map server อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ มาสร้าง ไอ ดี กันนะครับ วิธีการสร้าง ไอ ดี นะครับ เราก็ไปที่ member นะครับ แล้วก็ไปที่ programmability นะครับ แล้วก็ storage procedures ผมอ่านมั่วนะครับ โอเค มาดูที่ ยู พี create member account นะครับ execute ขึ้นมา ยู ไอ ดี ใส่หนึ่งไปก็ได้นะครับ ไอ ดี อ่า จี เอ็ม โฟร์ ที เอช รหัสผ่านหนึ่งสามสี่ห้าหก gender เป็นหนึ่ง birthday ก็ศูนย์หนึ่งขีดศูนย์ห้าขีดหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็ได้ครับ เอามั่วๆไป กดโอเคครับ ปึ๊บ แค่นี้ก็เป็นการสร้าง ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมา เข้าเกมกันนะครับ โอเค มาดูที่ตัวเกมกันดีกว่านะครับ Client สองจุดศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ให้เราเปลี่ยน ไอ พี ที่ Launcher ตรงนี้นะครับ Launcher ตรงนี้ คลิกขวาแล้วก็ Edit ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เปลี่ยน ไอ พี ตรงนี้นะครับ โอเค หรือว่าจะเปลี่ยนตรง config dot inb ก็ได้นะครับ มาดูกันครับ ผมจะ make inb to ini นะครับ เปลี่ยน Thailand ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำก็ได้นะครับ อืม น่าจะใช่นะ อันนี้ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำนะครับ ผมทำให้มันเข้าได้นะครับ เพราะว่าผมกำลังทดลองอะไรบางอย่างอยู่นะครับ แล้วก็ไฟล์ Launcher ขึ้นมา ดับเบิลคลิกเลย โอเคครับ มาถึงหน้าล็อกอินก็ใส่ที่สมัครไปเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก นะครับ เข้าเกมปึ๊บ อ่า สร้างตัวละคร ฟึ่ง อาจจะเป็นภาษาขยิกขยือนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้แปลภาษานะครับ ชิง G M โฟร์ T H ปึ๊บ อ้าว อะไร อ๋อ ใช้คำว่า จี เอ็ม ไม่ได้นะครับ รามเกียรติ์ดีกว่า โอเค ฟิง รามเกียรติ์เข้าไปเลย รามเกียรติ์น้อย ขออภัยที่ค้างนะครับ <laughs> เพราะว่าทั้งรันเกมทั้งรันเซิร์ฟนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งเซิร์ฟเวอร์เกมนี้นะครับ Dragonica ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ